สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกของตนเกษตรกับเกษตรอินทรีย์ทุกๆท่านครับ รวมถึง ท่านที่รักในการปลูกทุเรียนนะครับ ทั้งมือใหม่แล้วก็มืออาชีพเลยขออนุญาตสวัสดีทุกๆท่านครับ ครับ ผมจะพาทุกๆท่านนะครับ มารับชมเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหา นะครับ ยอดทุเรียนนะครับ ทุเรียนเล็กนะครับ การแก้ไขปัญหาทุเรียนเล็กที่มี การแห้งตายจากปลายยอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง เรื่องเกี่ยวกับอาจจะโดนโรคนะครับ หรือ เรื่องเกี่ยวกับการโดนมอดเจาะนะครับ มอดหรือปลวกเจาะกินเข้าไปในแกนกลางลำต้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมาร่วมรับชมไปด้วยกันนะครับ ต้นทุเรียนที่ทุกท่านเห็นอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นต้นที่ผมได้ทำการแก้ไขนะครับ เกี่ยวกับ การแห้งตายจากปลายยอดมานะครับ วิธีการแก้ไขของผมนะครับ ผมต้องบอกก่อนนะครับ ในสไตล์ของผมนะครับ ในการปลูกทุเรียนของผมนะครับ ในแนวทางการปลูกทุเรียนของผมนะครับ เมื่อนะครับลำต้นเนี่ยนะครับ ต้นเนี้ย เป็นต้นอา อายุนะครับสองปีนะครับ อายุสองปีที่ผมปลูกนะครับ ต้นนี้นะครับ แล้วอยู่ๆนะครับ เกิดอาการแห้งจากปลายยอดลงมานะครับ สลัดใบทิ้งนะครับ แห้งจากปลายยอดลงมา คำบริเวณตามต้นนะครับ จะมีน้ำช้ำออกมานะครับ มันจะเป็น ช้ำเป็นในลักษณะที่ว่าบริเวณลำต้นเนี่ยนะครับ มันจะ มีน้ำสีเทาๆ มีเป็นน้ำนะครับ เป็นชุ่มน้ำออกมาให้ให้หลายๆท่านนะครับ ถ้าไปลองสังเกตดูจะเห็นเลยนะครับ ว่าลำต้นนะครับ มันจะมีลำต้นสีเทานะครับ เป็นลำต้นสีเทา แล้วถ้ามันจะเป็นโรคนะครับ มันก็จะมีน้ำช้ำออกมาเลยนะครับ มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วมันก็ทยอยแห้งตายลงมานะครับ หลังจากนั้น หลังจากนั้น ผมได้ทำการแก้ไขไปนะครับ เหมือนอย่างอีกต้นหนึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปรับชมต้นอีกต้นหนึ่งที่แก้ไขได้แล้วนะครับ การแก้ไขของผมก็คือผมจะตัดเลยนะครับ ผมจะดูก่อนว่า บริเวณลำต้นเนี่ยมันมีการแตกกิ่งหรือเปล่านะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ ถ้ามีถ้าลำต้นเนี่ยมีการแตก ยอดออกมาเล็กๆน้อยๆในลักษณะนี้นะครับเนี่ยนะครับ เป็นตุ่มเป็นตุ่มยอดนะครับ ลักษณะเนี้ยนะครับ การแก้ไขปัญหาคือตัดเลยนะครับ ไม่ต้องไปเสียดายนะครับ ไม่ต้องไปแก้ไขอะไรมากมาย ตัดยอดทิ้งเลยนะครับ ตัดต้นทิ้งเลยนะครับ หลังจากนั้น นะครับ ให้นำ พอดสามหรือลาเขียวเนี่ยนะครับ ชุบสำลีนะครับ ชุบสำลี แล้วก็มัดไว้บริเวณที่ปัด ปากปากแผลนะครับ บริเวณที่ปากแผลในลักษณะนี้นะครับ ตัดทิ้งแล้วก็เอา ลาเขียวนะครับไตรโคโดมานะครับ ชุบสำลีนะครับ แปะทิ้งไว้เลยนะครับ ส่วนไตรโคโดมาเนี่ย สามวันนะครับสามวันให้มาหยอดใส่ทีหนึ่งนะครับสามวันหยอดใส่ทีหนึ่งนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันเป็นสไตล์แนวทางในการปลูกทุเรียนในสวนของผมนะครับ ให้มาหยอดใส่จนกว่าแผลจะแห้งสนิทนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ทุกๆท่านจะเห็นนะครับมันจะมีร่องรอยอยู่เห็นไหมครับนี่ร่องรอยของของ เชื้อราที่มันกินเข้าไปแล้วมันเน่านะครับ มันเน่าเป็นบาดแผลลักษณะนี้เลยครับ ลักษณะนี้เลย ตอนนี้แห้งแล้วนะครับ แห้งแล้ว ส่วนเนื้อในน่าจะตายไปแล้วนะครับ เพราะว่ามีรอยมอดมาเจาะอะไรเรียบร้อยแล้ว ผมก็ได้ทำการเลี้ยง เลี้ยงกิ่งกระโดงนะครับ กิ่งกระโดงที่มันแตกยอดออกมานะครับ เลี้ยงมันขึ้นมานะครับ อย่างที่ผมเคยได้อัพภาพลงไปให้ได้รับชมกันแล้วก็อัพวิดีโอนะครับ หลังจากนั้นมันก็จะเจริญเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ อย่าไม่ต้องไปเสียดายนะครับ ไม่ต้องไปเสียดาย แล้วก็ไม่ต้องไปสนใจมันตัดเลยนะครับ ถ้าเราเห็นมีการแตกแตกยอดเล็กๆนะครับ ตัดได้เลยนะครับ นี่นะครับ แล้วเมื่อเราเอาไว้เป็นหนึ่งกิ่งแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ตายอดอื่นๆที่แตกออกมาเนี่ยนะครับ ไม่ต้องเอาไว้เช่นเดียวกันครับลิออกไปลิออกเลยครับ นี่ บีออกเลยนะครับ ลิออกเลย ให้มันมาเลี้ยงเฉพาะ กิ่งกระโดงที่เราได้ทำการเลี้ยงเอาไว้กิ่งนี้นะครับ อย่างเช่นกิ่งนี้นะครับ ตอนนี้แตกยอดหมดแล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ อีกอย่างหนึ่ง เมื่อมันจะตายนะครับ เมื่อมันจะตาย ง่ายๆเลย ไม่ต้องอะไรมากมายนะครับ ปลูกใหม่นะครับ ขยับมาสักศอกหนึ่งขยับออกมาจากพื้นที่ต้นเดิมสักศอกหนึ่งแล้วก็ปลูกใหม่นะครับ ปลูกใหม่เลยนะครับ ไม่ต้องไปเสียดายมันนะครับ มีเพียงเท่านี้เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปรับชมอีกต้นหนึ่งที่ผมได้ทำการแก้ไขแล้วนะครับ ตอนนี้เจริญเติบโตดีแล้วนะครับ ซึ่งมันเป็นเทคนิคที่ผมได้นำมาใช้นะครับ ใครจะ นำไปใช้ก็ได้นะครับ ลองลองไปนำปรับใช้ ภายในสวนดูนะครับ ว่า วิธีที่ผมทำเนี่ยนะครับ มันแก้ไขกับภายในสวนของทุกๆท่านได้ไหมนะครับ โอเคครับ ครับอย่างที่ทุกๆท่านเห็นอยู่นะครับ ต้นนี้นะครับ ปัญหาก็เป็นเช่นเช่นเดียวกันเลยนะครับ เห้งตายจากปลายลงมานะครับ ด้วย สารพัดวิธีในการรักษานะครับ สุดท้ายก็ ตัดเลยนะครับ ตัด พอดีมันมี กระโดงนะครับเป็นตุ่มๆออกมากิ่งหนึ่งผมก็เลยตัด นะครับ ตัดออกเลยแล้วก็เลี้ยงนะครับ เลี้ยงต้นใหม่นะครับต้นนี้เป็นทุเรียนที่ปลูก เป็นระยะเวลาสองปีครึ่งนะครับต้นนี้นะครับต้นนี้ สองปีครึ่งนะครับ ก็ ในการปลูกนะครับตอนแรกก็ งามดีอยู่ๆก็เช่นเดียวกันครับแห้งตายจากข้างบนลงมานะครับแห้งตายจากข้างบนลงมานะครับบริเวณลำต้นก็จะมีน้ำเป็นดวงดวงช้ำเป็นสี สีเข้มของเขาเราเราจะรู้นะครับว่าความผิดปกติของต้นมันเป็นยังไงนะครับ มันจะมีความช้ำเป็นน้ำเยิ้มนะตามต้นนะครับสุดท้ายก็ตัดนะครับแล้วก็ เลี้ยงกระโดงนะครับเลี้ยงกระโดงขึ้นมานะครับเป็นหนึ่งกิ่งนะครับต้นนี้ก็ เติบโตดีนะครับเติบโตดีแล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูมุมกว้างนะครับ ครับดูนะครับ อัตราการเจริญเติบโตของมันนะครับให้ทุกท่านได้รับชม เห็นไหมครับ พุ่งแล้วก็โตได้ดีด้วยนะครับตอนนี้นะตอนนี้นะครับหลังจากที่ได้ทำการแก้ไขปัญหานะครับที่มันแห้งตายจากปลายยอดลงมานะครับ ทุกๆท่านก็ยังสามารถที่จะนำไปปรับใช้นะครับภายในสวนของ ทุกๆท่านได้เลยนะครับนี่นะครับ ตอนนี้ก็เติบโตได้ดีนะครับเติบโตได้ดีคิดว่ารอดละนะครับ เติบโตมาในลักษณะนี้นะครับเหมือนกันกับ ตอต้นตอที่ผมได้ให้ทุกๆท่านได้รับชมกันไปนะครับ เมื่อแก้ไขแล้วมันจะเป็นในลักษณะนี้เลยนะครับ กิ่งที่แตกด้านข้างนี่อย่าไปสนใจครับลิออกนะครับเลี้ยงเอาไว้เพียงแค่กิ่งเดียวนะครับเราก็ขบยอดมันออกเลยนะครับขบกิ่งตัดกิ่งมันออกเลยนะครับ โอเคครับ โอเคครับเป็นไงบ้างครับเทคนิคการแก้ไขนะครับทุเรียนที่มีอาการแห้งตายจากปลายยอดนะครับเป็นทุเรียนเล็กนะครับผมต้องย้ำก่อนนะครับเป็นทุเรียนเล็กนะครับแล้วก็ขอแนะนำอีกทีหนึ่งวิธีที่ผมใช้เนี่ยนะครับมันอาจจะใช้ได้ผลและอาจจะไม่ได้ผลนะครับแต่มันเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับในการแก้ไขปัญหาทุเรียนนะครับที่มีอัตราการแห้งตายนะครับ ที่ใช้ภายในสวนของผมนะครับ ภายในสวนของผมเนี่ยปลูกไว้ ทุเรียนเนี่ยปลูกไว้เพียงแค่ประมาณ เท่าที่จำได้นะครับเท่าที่จำได้ประมาณเกือบเจ็ดสิบต้นนะครับไม่เยอะครับเพราะเนื้อที่มีอยู่เพียงแค่ สองไร่กว่าๆเกือบสามไร่นะครับไม่เยอะนะครับแล้วอย่างต้นที่เห็น ข้างหลังนี้นะครับก็ ต้นนี้ ปีนี้กำลังติดดอกแล้วนะครับกำลังติดดอกแล้วนะครับก็ เป็นเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งนะครับที่ ได้นำมาแนะนำให้ทุกๆท่านนะครับสำหรับเกษตรกรมือใหม่นะครับที่ทำการปลูกทุเรียนนะครับจะได้ไม่ต้อง ไปเสาะหาวิธีอื่นๆนะครับลองมาใช้วิธีนี้ดูนะครับไม่ต้องไปเสียดายนะครับถ้าเกิดทำแล้ว นะครับแก้ไขแล้วมันยังไม่โตหรือมันไม่รอดก็ กระเถิบออกไปประมาณสักหนึ่งศอกนะครับหนึ่งศอกจากลำต้นนะครับ ขุดปลูกใหม่นะครับขุดปลูกใหม่ครับสิ้นเรื่องนะครับโอเคครับก็ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขออนุญาตฝากทุกๆท่านเอาไว้ด้วยเพื่อเป็นนะครับเพื่อเป็น องค์ประกอบแนวทางในการแก้ไขปัญหานะครับเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นแนวทางในการปลูกทุเรียนนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ ตนเกษตรกับเกษตรอินทรีย์ต้องขออนุญาตลาทุกๆท่านไว้เพียงเท่านี้ยังไงก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อ หลายๆท่านจะได้ รับทราบนะครับรับทราบเทคนิคดีๆแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ ตนเกษตรกับเกษตรอินทรีย์ต้องขออนุญาตลาทุกๆท่านไว้เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ